สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Mitsubishi Lancer Ecar ทะเบียนกไก่จอจาน 7688 อ่างทองนะครับ คันนี้แบ่งปันไปตามสภาพเลยนะครับ รถเพิ่งได้มายังไม่ได้ล้างนะครับ ด้านซ้ายมีรอยเบียดมาประมาณนี้นะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ล้อเป็นล้อกระทะทั้ง 4 วงนะครับ รถเครื่องติดง่ายขับดีวิ่งได้ช่วงล่างดีเบรกดี แต่รถมีควันขาวไหลบ้างนะครับ เอาไปเก็บงานเอานะครับ หรือจะไปตัดชำแหละ อะไรแยกอะไรก็ตามสะดวกเลยนะครับ สีสันถ้าล้างหน่อยก็ยังดูดีครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีขาดเกินนะครับ หลังคามีผุตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเปิดภายในให้ดูนะครับ เข็มขึ้นทุกตัวนะครับกระจกไฟฟ้าคู่หน้าใช้ได้ เบาะ กำมะหยี่เดิมไม่ขาดเลยนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องติดง่ายนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ผมขับทดสอบมาประมาณ 40-50 โลก็ปกติดีนะครับ power bank นี่ไม่ได้ให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้ได้พวงมาลัย power ได้เครื่องหัวฉีดนะครับ แบตเตอรี่ มีราคาทั้งมีแบตและไม่มีแบตนะครับ แบตเตอรี่นี่ของผมใส่มาต่างหากตอนไปซื้อรถนะครับ ประมาณนี้นะครับ มี weather guard ทั้ง 4 อันครบนะครับ มันจะมีควันตอนเราเบิ้ลนะครับ ก็อยู่คนเดียวเลยไม่รู้จะทำยังไงให้เห็นเลยว่าเบิ้ลแล้วมีควัน ลองไปดูสิ ก็ยังไม่มีควันนะครับ เอาเป็นว่าขายตามสภาพนะครับคันนี้ ไปลองขับขี่กันดูครับ รถมี 5 เกียร์นะครับ แอร์มีแต่ลมนะครับ เดี๋ยวปิดไว้ก็ได้ ไปลองวิ่งกันดูครับ อ๋อขอจบรีวิวเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเย็นแล้วเดี๋ยวตัดเข้ารีวิวที่วิ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ รีวิว Mitsubishi Lancer Ecar ทะเบียนกไก่จอจาน 7688 อ่างทอง สภาพยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวรีวิวการขับขี่ให้ดูก่อน สตาร์ทเครื่อง เกียร์ธรรมดา 5 เกียร์พวงมาลัย power แอร์มีลมไม่เย็น รถขับทำความเร็วได้ปกติ ตามสภาพนะครับ น้ำไม่ดัน รถมี 5 เกียร์ ตอนนี้มาอยู่ 120 แล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเป็นอะไรไปซะก่อนขอจบการรีวิวเท่านี้ สวัสดีครับ